เกิดอะไรขึ้น เมื่อกระสอบหมด ข้าวยังเหลือ คิดว่าจะได้น้อยได้เพิ่นว่าเอามาสี่สิบกระสอบ กระสอบเก่าอีกประมาณสิบกระสอบ ผลคือ กระสอบใหม่ก็หมด กระสอบเก่าก็หมด ตอกมัดกระสอบก็หมด แต่ข้าวยังเหลือ เกิดอะไรขึ้นแม่แหลมทำไมได้ข้าวเยอะแท้ กะไม่ถูกเลยนี่ สีใหม่สีใหม่ เกินคาดเกินคาด ผิดคาด เข็มขัดสั้น เข็มขัดสั้น ได้เกินคาด <laughs> สี่สี่สิบนี่เกินแล้วนะคะ เกินสี่สิบกระสอบแล้ว จะห้าสิบนู่นแหละห้าสิบห้าสิบกว่ากระสอบ ใกล้ๆหกสิบคุณละ ตกคณิตตกเลข ตกการกะการคำนวณเด้อแม่แหลมนี่ ดูดู พนักงานยัด ดีที่ลมไม่พัดมามาใส่เรานะ ลมพัดไปทางข้างล่างนะคะ มันก็จะไม่โดนเรา แต่ไปบางเจ้า ลมมันมันตีกลับนะคะ ฝุ่นนี่เต็มหัวเลย ฝุ่นมันจะเต็มหัวนะคะ ฟางนี่แหละ ลมมันตีกลับ อันนี้ลมมันไปทางเดียวกัน มันไปในทิศทางเดียว ก็เลย คนที่ของก็เลยไม่ไม่โดน ไม่โดนเฟือง ไม่โดนตอเฟือง ไม่โดนขี้เฟือง ก็เลยไม่คันคายนะคะ นี่มางานคันคายนะคะนี่ มางานคันคาย ตกใจเบิด โอ้ย มาทีหลัง อย่ากดมาลักไหลนี่ นี่หยัง แป๊บนึง เอาไปเทไว้มกโกมะขามเด้ เงินเลยจังใจ เงินเงินอาจารย์บอกเรื่องน้ำแพงเพิ่น เงินไหนจ้าก่อน แป๊บนึง ไปแล้วไม่ไปฮุบกันเลย น้อยแล้วนี่ก่อน
โอ้ย ไปมาแพงนี่ให้ไป
เออย่ำย่ำนำเนาะ ไปคัดขายต่อ ลูกเขยแม่ผู้ใหญ่ ไปแล้ว <laughs> นะ เขาเหลือกระสอบเขาเหลือกระสอบ โอ้ย นี่ ในกองนี้ แล้วก็รถคันนี้นะเต็ม นี่อันนี้ก็ ฟางหมดเอามามัดนี่ก็หมดนี่นะคะนี่ นี่คือ นี่คือการคำนวณผิดพลาด
ฮะ
นี่คือการคำนวณผิดพลาด
เกินเกินคาด
เข็มขัดสั้นแต่คาดไม่ถึงได้เยอะ เกินคาดนะคะเนี่ย อันนี้คือกระสอบหมดนะคะต้องได้ต้องได้นี่ใส่ก่อน
ข้างนอกกับโอเคถ้าไม่เอามา
เอามาเฉพาะนะคะเอามาเอามาแค่นี้เพื่อว่าจะได้น้อยนะ นี่นะคะ นี่แหละนี่แหละ กองฟางก็จะกองใหญ่นะคะ กองใหญ่ขนาดนี้ ข้าวจะได้ขนาดไหนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการไล่ข้าวเอาฟางมาใส่นะคะข้าวหมดแล้วก็จะเอาฟางมาใส่เป็นการไล่ข้าวออกจากลูกสี ออกจากเครื่องสีนะคะ ไล่ออกให้หมด ไล่เม็ดข้าว พันหนึ่งพันมัด ต่อกาสีก็ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ บางเจ้าเอาเป็นกระสอบกระสอบละสิบสามบาท
ก็ว่า ล่าง ไม่ไกล แล้วแล้วก็ล่างแล้ว
อันนี้คือข้าวรีบเนาะ
ไม่เรียบหรอก
ตอนนี้ไม่รีบเจ้าฝัดเอาเด้อ
เราให้ไกล ที่ร้าน
<laughs> นี่ข้าวขี้ลาน อยู่เด้อถังอันนั้นมันอีเดถังมองทีมมันนั้นได้ยัง
ทาง
อยู่ทางๆไปตรงอะแม่
เพื่อจะทำเนี่ยเฮ้ย
เออจะเตอเอากระสอบเอา
ก็ชอบไม่ได้
เลย
แหงนี่แล้วไปถูกนะ
เออ
มามาแต่ซีเนอร์หมอนตำรวจจับมันเลยนะ
เจ้า <laughs>
คือว่านักเลงเนี่ย
เจ้าถอยหลังมาเซอร์ได้อยู่ป่ะจ๊ะเจ้าถอยหลังแล้วมาเทชะนีนะ
ว่าจากเลย
ได้บ่
แต่นี่จักระพิษพิมิต
เออจะจมไป
เออจูบข้างมาด้วย
อืมเอามาจมไป จมเอาเข้าหลาย <laughs> เข้าเลยก็ชอบ
กระสอบ
เกินความคาดหมายล่ะนะ
โอ้ยเย็นแล้วโอเค
แล้วเป่าอ่ะ
จักจักเป่า
พี่ได้เอามา
อันกระเป๋าไม่นะสี่สิบบ่
เออ
เป่าไม่นะสี่สิบเป่าเนาะเป่าเก้าเนี่ยไม่ได้นับจากเท่าเลย
บ้างสิบห้านี่แหละบ้างห้าสิบป่ายนี่แหละ
วางห้าสิบกว่าเนาะ
ไปมารถ แล้วไปแก้เข้าให้เขาแบบนี้โอ้
ข้าวข้าวขี้ถังนะ
โอ้เซ็ตง่ายแล้วกองมื
ข้าวขี้ถังข้าวขี้ละ กองเฟืองกับกองมักใหญ่พุ่น
อยามหนาวมาเอ็ดตูบนอนบ่
ข้าว ย่านเขามาจูด <laughs> ย่านรับแล้วย่านเขามาจูดไหม นี่
ฮะ
<laughs> ใครจองคนจองคนจอง
จองเผย
จองเฟือง จองเฟืองเพื่อโง่เพิ่น มีพ่อเด้อกินเบิดปีนะโง่นะเด้อ
ก็อะไรเย็น อันนี้ก็เอาอ้อได้อยู่บ่ถอยถอยได้อยู่บ่
ถอยได้อยู่บ่
นี่เดี๋ยว
ดึงอ้อ
มันบางบอก การ
ได้อยู่ดอกพอดึงมา
จากกระสอบส่งกระสอบบางหันน่ะ
สามพุละ
หอดว่าจ้ะ
งอปากไกลนะ
จะสามกระสอบพุละอยู่นี่กะ
เอาประเทศพื้นมันไว้สัก
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะ
มันละ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แจ๊ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยยามันจีบรถ